จากเบิ่งเนื้อไข่นะครับ น่ะ โอ้ น่าแซ่บเลยครับพี่น้อง กินกับน้ำจิ้ม กินกับแจ่วนะครับเนาะ แจ่วพริกผง แจ่วด้านก็ได้ เป็นตาแซ่บเลยครับ สวัสดีครับ เชฟกอล์ฟเชฟบ้านๆ ครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ มาเฮ็ดเมนูไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวแบบใส่ผักนะครับ ก็จะมีไข่ไก่สี่ฟองนะครับ แล้วก็จะเป็นข้าวโพดอ่อน หอมใหญ่นะครับ แล้วผมก็สิใส่เป็นต้นหอมลงไปนำครับ ใส่แค่นี้ครับ ผู้ใดใส่ผักอันอื่นอีกก็ได้นะครับ เอาปรุงรสครับผม ใส่ผงชูรสครับ ใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เหมือนเดิมครับ น้ำปลาครับ ใครจะใส่เป็นรสดี เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ ตีไข่ครับ ใส่น้ำมันเรียบร้อยครับ จุดแก๊สตั้งกระทะ น้ำมันไม่ต้องไหลนะครับ ไฟกับปานกลางครับผม นี่ก็เป็นระดับไฟนะครับ บ่ต้องแฮงหลายครับ เราใส่น้ำมันไปเรียบร้อยนะครับ ไข่ที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ทอดง่ายๆ ครับ ไข่เจียวครับ นี่ บ่ติดกระทะครับ กับไข่ครับ กับไข่เรียบร้อยครับ นี่ สีสวยงาม สีสวยงามมากครับ ร่อนร่อน เอาร่อนไปเรื่อยๆ นะครับ กลับด้านอีกครั้งครับ นี่ กลับด้าน นี่ครับ สีงาม นี่ครับ สีสวยหลายครับ เอาพักไว้ที่นี่ครับ อ้าว กลับอีกด้านหนึ่ง เอาพักไว้ เด็ดน้ำมันนะครับ ที่นี่เอามาใส่จานเลยครับ แบบนุ่มๆหนาๆใส่ผักน้ำครับ โอ้เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจักให้เบิ้ง จากเบิ้งเนื้อไข่นะครับ นู่นน่ะโอ้ น่าแซ่บเลยครับ พี่น้องกินกับน้ำจิ้มกินกับแจ่วนะครับเนาะแจ่วพริกผงแจ่วด้านก็ได้เป็นตาแซ่บเลยครับ ฮ้อนนู้เป็นตาแซ่บครับ เนี่ยผักเบิ้งผักเหรอครับ อยากใส่ผักอย่างก็ใส่ได้เด้อครับ เรียบร้อย ไข่เจียวนุ่มๆหนาๆครับ ใส่ผัก ฝากติดตามเชฟกอล์ฟเชฟบ้านๆด้วยนะครับ ร้านอาหารริมบึงอำเภอบ้านเข้วครับ